หลายๆคนนะครับ อันนี้เป็นความลับเลยอยากจะได้แบบเป็นเงินสดนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะมีคนทำกันเยอะแต่ผมไม่อยากพูดเลย สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับช่อง APom Channel เป็นช่องที่รวบรวมสาระความรู้เรื่องการเงิน Bitcoin แล้วก็เกม NFT นะครับ ถ้าเพื่อนไม่อยากพลาดคลิปการเงินคริปโตหรือโลก NFT นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเดี๋ยวเวลาผมมีคลิปหรือข้อมูลใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับสินเชื่อของ KBank นะครับอีกตัวนึงนะครับที่เป็นสินเชื่อเปย์ให้ก่อนแล้วก็ช็อปตอนนี้จ่ายตอนนู้นนะฮะก็สำหรับใครนะครับที่สนใจขอกู้สินเชื่อตัวนี้นะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ สินเชื่อ K Pay Later นะครับเป็นวงเงินเพื่อจ่ายชำระสินค้าและบริการเท่านั้นนะครับ โดยสามารถทำผ่านแอปพลิเคชัน K PLUS ได้โอเคเนี่ยการสมัครก็ง่ายมากเลยสามารถสมัครได้ตั้งแต่8โมงถึง1ทุ่มนะครับ เวลาหลัง1ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยไม่สามารถสมัครได้นะครับ ใครที่ไปสมัครเวลาแบบหลังทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ สมัครไม่ได้ ต้องสมัครในช่วงเวลา8โมงถึง1ทุ่มแล้วก็ข้อดีของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ข้อดีของสินเชื่อตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องยื่นเอกสาร แล้วก็ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันอะไรเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะนี่นะฮะที่บอมคุมดำไว้ให้แล้วก็อนุมัติไวมากใน 3 นาทีนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับวงเงินสูงสุดเนี่ย 20,000 บาทนะครับ แล้วก็สามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุด 5 เดือนนะฮะ ในส่วนตรงนี้ก็คือ 1 ท่านสำหรับ 1 วงเงินเท่านั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกัน วิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่แอปพลิเคชันเนาะ แล้วก็กดเลือกคำว่าสินเชื่อ แล้วก็เลือกคำว่า K Pay Later ชื่อแอปพลิเคชันมันก็คือแบบเปย์ให้ก่อนอะไรประมาณนี้แล้วก็กดคำว่ายินยอมในส่วนตรงนี้นะ ใส่รหัสแล้วก็กดยินยอมถ่ายรูปเพื่อแสดงยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ กรอกในพอในอันดับที่ 3 ตรงนี้นะครับ ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ เพื่อชำระ สินเชื่อแล้วก็ไปหน้าต่างต่อไปนะครับ ก็คือสรุปวงเงินนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับปอมคิดว่าวงเงินของแต่ละคนที่ได้อาจจะไม่เท่ากันนะ ก็คือสรุปวงเงินเบื้องต้นเนี่ยถ้าได้วงเงินเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็กด ตกลงแล้วก็รับสินเชื่อนะครับ มาในส่วนสุดท้ายเนี่ยพอสมัครเสร็จปุ๊บก็จะอนุมัติปั๊บใน 3 นาทีเนาะแล้วก็สามารถไปสแกนซื้อของสินผ่อนสินค้าเนี่ยได้ทันทีเลย แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนนะที่ได้นะเนี่ยสามารถกดคำว่าสแกนรับจ่ายตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปสแกน QR code ของร้านค้านั้นๆที่เพื่อนๆจะไปใช้บริการในการจะใช้สินเชื่อตัวนี้นะ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน แล้วก็เลือกค่าสินค้า แล้วก็เลือกชำระเงินด้วยตัวนี้เลย K Pay Later เนี่ยแล้วก็ใส่รหัสผ่าน ไอชื่ออันเนี้ยพูดไม่ถูกนี่ขออภัยนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง และในตัวสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะให้เราดูระยะเวลาเนี่ยว่าเราจะต้อง ชำระยอดเท่านี้ ดอกเบี้ยเท่านี้ แล้วก็ยอดรวมต่อเดือนเนี่ยกี่บาท แล้วก็สามารถเลือกระยะเวลาที่ต้องผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 5 เดือนนะครับ ใครจะเลือก 1 เดือน 2 เดือนก็ได้แล้วแต่สูงสุดคือ 5 เดือนนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาดูวิธี เช็คยอดในการผ่อนนะฮะ เช็คยอดในการผ่อนก็จะประมาณนี้นะครับ กดคำว่าสินเชื่อ แล้วก็เลือกคำว่าสินเชื่อบุคคลนะครับ แล้วก็เลือก ไอ้สินเชื่อตัวเนี้ย K Pay Later อะไรเนี่ย Later น่าจะใช่นะแล้วก็เช็คยอดที่จะต้องผ่อนตามต้องการได้เลยอะไรประมาณนี้ก็ง่ายๆเวลาวิธีจ่ายคืนนะครับวิธีจ่ายคืนไม่ยากเลยขั้นตอนการจ่ายคืนนะก็สามารถกดที่เมนูสินเชื่อได้เลยแล้วก็เลือกสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็เลือกสินเชื่อตัวเนี้ย K Pay Later แล้วก็เลือกชำระตามขั้นตอนแค่นั้นเพื่อนๆก็สามารถกดชำระได้เลยแล้วถามว่าวิธีที่หลายๆคนนะครับอันนี้เป็นความลับเลยอยากจะได้แบบเป็นเงินสดนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะมีคนทำกันเยอะแต่ผมไม่อยากพูดเลยแต่ก็สงสารเนาะหลายๆคนเนี่ยบางคนเนี่ยโอเคไปรูดมาเราทำถูกขั้นตอนใช่ไหมไปรูดมาสมมติไปรูดมาซื้อคอมพิวเตอร์มา 10,000 บาทเอาคอมพิวเตอร์ไปขายแล้วเพื่อนๆก็เอาเงินสดไปใช้ก็ประมาณนี้นะฮะก็ลองไปคิดเทคนิคกลยุทธ์กันเอาเองอะไรประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาปอมมีคลิปความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin การเงินหรือเกม NFT ใหม่ๆมาเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ